การสาบานเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบ สวัสดีครับ วันนี้ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต ในเช้าวันนี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้า ข้อที่สามสิบสี่และสามสิบเจ็ด ในหัวข้อที่บอกว่าสาบาน เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับ
ส่วนเราบอกพวกท่านว่า อย่าสาบานเลย ไม่ว่าจะทำโดยอ้างถึงสวรรค์ เพราะสวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้า จริงก็จงว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ คำพูดที่เกินกว่านี้มาจากความชั่ว
สังคมยิวในสมัยนั้นมีความยุ่งเหยิงในเรื่องต่างๆมากมาย เรื่องหนึ่งก็คือความไม่ซื่อสัตย์นะครับ พวกเขาเริ่มไม่มีความเชื่อถือซึ่งกันและกัน ดังนั้นจึงต้องการคำสาบานในเรื่องต่างๆ ซึ่งคนยิวสรรหาสิ่งต่างๆมากล่าวอ้าง โดย มองว่าคำสาบานนั้น จะผูกมัดมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับคำสาบาน สิ่งที่เขายกขึ้นมา ถ้าสาบานโดยเอาสิ่งเล็กๆน้อยๆ มาอ้างคำสาบานนั้นย่อมผูกมัด กับการเอาศีรษะของตัวเองมาอ้าง แต่ถ้าสาบานโดยเอาแผ่นดินโลกมาอ้าง เพราะว่าคิดเพราะคิดว่าแผ่นดินโลกเป็นที่รองพระบาทขององค์พระผู้เป็นเจ้า มันก็จะ มีน้ำหนักเท่ากับการเอาแผ่นดินโลกมาอ้างนั่นเอง พยายามกล่าวว่า สิ่งที่ใหญ่โตกว่าคำสาบาน คือจุดประสงค์ในการสาบานโดยการอ้างสิ่งต่างๆ ก็เพื่อมีเครื่องค้ำประกันในคำพูดของตัวเองนะครับ แต่พระเยซูคริสต์ไม่สนับสนุนในคำสาบานต่างๆ แม้ว่าโดยการจะเอาอะไรมาอ้างก็ตาม ยิ่งอ้างถึงพระเจ้าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง แต่พวกฟาริสีธรรมจารย์สอนว่าคำสาบานนะครับเป็นเท็จหากไม่อ้างพระนามของพระเจ้า หรือคำสาบานนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์พอหากไม่ได้อ้างในพระนามของพระเจ้า พวกเขาจึงวางระบบในการสาบานขึ้นมา มากกว่าการกล่าวคำสาบานในการอ้างสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้านะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องที่สาบานนั้นมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน เหมือนสูตรว่า ถ้าสาบานเรื่องนี้ต้องอ้างสิ่งนี้ ถ้าสาบานเรื่องนู้นต้องอ้างสิ่งนั้น พระเยซูคริสต์ทรงตำหนิการกล่าวโทษ กับพวกฟาริสีกับพวกธรรมจารย์เพราะเหตุนี้ว่าเขาเอาพระเจ้ามาเป็นที่กล่าวอ้างหรือสาบานหรือมาเป็นพยานนั่นเอง พระเยซูคริสต์สนับสนุนให้สาวกของพระองค์เป็นคนที่ซื่อสัตย์และทำตนให้เป็นที่น่าเชื่อถือโดยไม่ต้องกล่าวคำสาบานใดๆโดยไม่ต้องพูดคำสาบานใดๆนะครับจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่โดยไม่ต้องกล่าวคำใดๆ นะครับไวยากรณ์ของประโยคนี้นะครับเป็นคำสั่งที่เป็นปัจจุบันด้วย ซึ่งบ่งบอกว่าให้เราพูดความจริง นะครับ และให้เราพูดความจริง เป็นวิถีของสาวกของพระเยซูคริสต์ สาวกของพระองค์ต้องดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ตามมาตรฐานแห่งแผ่นดินสวรรค์ ไม่ใช่ตามแนวทางของสังคมหรือมีความคิดของปัจจุบัน คำพูดของคนแห่งแผ่นดินสวรรค์นั้นจะต้องเป็นคำพูดที่น่าเชื่อถือโดยไม่จำเป็นต้องกล่าวคำสาบานใดๆนะครับสิ่งใดยิ่งกว่านั้นพวกเขาจะต้องรักษาคำพูดในสิ่งที่ตัวเองได้พูดออกไป ตนเป็นคนสัตย์ซื่อ น่าเชื่อถือคำพูดต้องน่าเชื่อถือ กว่าการกระทำนะครับ คำว่าพูดแต่เพียงก็พอหรือพูดแต่เพียงเท่านั้นก็พอหมายถึงไม่ต้องกล่าวสิ่งใดๆหรือไม่ต้องปรุงแต่งคำพูดใดๆมาสนับสนุนนะครับเพราะโดยทั่วไปแล้วคนยิวชอบพูดบางสิ่งบางอย่างจากนั้นกล่าวอ้างสิ่งที่ ยิ่งใหญ่กว่าเพื่อมาสนับสนุนคำพูดของตัวเองนะครับ พูดคำพูดเกิน กว่านี้ไปเป็นคำพูดที่ปรุงแต่งหรือเป็นคำพูดที่ เกินไปจากความจริงนะครับ คำว่ามาจากความชั่วนั้นหมายถึงจากจิตใจที่ชั่วร้ายนะครับจากจิตใจที่ชั่วร้าย จาก จะถูกลงโทษ ปัญญาจารย์กล่าวในเรื่องนี้ว่าเป็นแบบนี้ว่าที่จริงแล้วจะไม่ ที่เจ้าจะไม่บนก็ยิ่งดีกว่าที่เจ้าบนแล้วไม่แก้ อย่าให้ปากของเจ้าเป็นแห่ง เป็นเหตุนำตัวเจ้าให้กระทำผิดเลย เหตุไฉนจะให้พระเจ้าทรงพระพิโรธเพราะเสียงพูดของเจ้าทำลายการงานแห่งน้ำมือของเจ้าเสียเล่าในปัญญาจารย์บทที่ ห้า ข้อที่ หกถึงเจ็ด ได้กล่าวไว้แบบนี้ สำเนาต้นฉบับพระคัมภีร์กล่าวว่ามาจากมารร้ายซึ่งเป็นความหมายเหตุให้รู้ว่า เพราะคำพูดที่เกินความจริง นะครับหรือคำพูดที่ปรุงแต่งเพราะซาตานเป็นรากเหง้าแห่งความชั่วและการโกหกหลอกลวงและมันพยายาม แผ่อิทธิพลของมันนะครับความชั่วร้ายของมันมายังโลกมนุษย์ นั้นหมายความว่าคำพูดที่ปรุงแต่งหรือเกินความจริงนั่นมาจากความชั่วหรือมารซาตานนั่นเอง พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์คำสาบานในพระคัมภีร์หมายถึงความตั้งใจหรือคำสัญญานะครับความสัตย์ซื่อเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตนะครับ ไม่ว่าทั้งประชากรของพระเจ้าคำพูดของคริสเตียนจะต้องเป็นคำพูดที่น่าเชื่อถือได้ไม่จำเป็นต้องกล่าวคำสาบานใดๆทั้งสิ้น ยิ่งกว่านั้นนะครับพวกเขาจะต้องรักษาคำพูดนะครับเมื่อพูดออกไปแล้วต้องทำให้ได้นะครับคำพูดของคริสเตียนต้องเป็นคำพูดที่น่าเชื่อถือเมื่อพูดออกไปแล้วต้องรักษาคำพูดให้ได้นะครับต้องเป็นคนสัตย์ซื่อทั้งคำพูดและการกระทำนะครับคำพูดของคริสเตียนไม่จำเป็นต้องมีคำพูดที่ปรุงแต่งหรือเกินความจริงเพราะพระเยซูคริสต์บอกว่าใช่ก็ใช่ไม่ก็ไม่เกินกว่านั้นมาจากสิ่งชั่วร้ายนะครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เรามีเคยมีสัญญาที่เราเคยสัญญากับพระเจ้าหรือไม่นะครับแล้วเราไม่ได้ทำตามนะครับไม่ว่าทั้งการอ่านพระคัมภีร์การอธิษฐานการถวายการรับใช้ควรจะรักษาสัญญาในการกระทำของเราเพื่อเป็นที่พอพระทัยสำหรับพระเจ้านะครับมีคำสัญญาที่คุณเคยให้กับคนบางคนหรือไม่นะครับไม่ว่าทั้งคู่สมรสลูกเพื่อนผู้ร่วมงานหรือในเพื่อนต่างๆนะครับแล้วแล้วเราไม่ได้ทำตามในคำสัญญานั้นมีหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดแล้วเราต้องทำตามคำสัญญาให้ได้เมื่อเราพูดแล้วเราต้องรักษาคำพูดเพราะว่าเราในฐานะที่เป็นคริสเตียนหรือลูกของพระเจ้าเราควรจะรักษาคำพูดของตัวเองให้มีน้ำหนักหรือรักษาคำพูดตัวเองให้ดูแล้วคนอื่นน่าเชื่อถือขอพระเจ้าทรงอวยพรในพระวจนะของพระเจ้าและพวกเราทุกคนในการดำเนินชีวิตนะครับอย่าอย่าพูดเกินความจริงอย่าใช้คำพูดที่ปรุงแต่งเพื่อให้คำพูดของเราดูดีนะครับแต่จงใช้คำพูดในสิ่งที่พระเจ้าทรงพระทัยอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงอวยพระพรของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเมตตาข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดระลึกถึงเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตขอให้คำพูดต่างๆเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอสรรเสริญพระองค์โมทนาขอบพระคุณแด่พระเจ้าขอให้ทุกสิ่งนั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เราทั้งหลายเชื่อและวางใจพระองค์เสมอว่าพระเจ้าจะให้สิ่งที่ดีที่สุดพระเจ้าข้าขอให้คำพูดของเรามีน้ำหนักมีความน่าเชื่อถือเมื่อคนอื่นฟังแล้วจะได้เป็นประโยชน์ต่อเขาพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเช่นกันขอบคุณพระองค์ในทุกเรื่องราวสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอย่าพูดเกินความจริงอย่าพูดคำปรุงแต่งเพื่อให้ตัวเองดูดีแต่จงพูดเพื่อทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพร